ล่าสุดสมคิดชี้คนดีเมืองไทยเยอะแยะ แต่อยู่ไม่ได้หายออกจากการเมืองหมด เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมคิด จาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าว ความวุ่นวายภายในพรรคพลังประชารัฐที่กดดันให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่า ช่วงนี้พวกเราทุกคนไม่ว่าใครทั้งนั้น ต้องร่วมใจช่วยกันดูแล ให้การเมืองดี ให้บรรยากาศการเมืองไทยดี เรื่องการเมืองถือว่าสำคัญมาก และเป็นหน้าที่ของทุกคน ถ้าการเมืองดีเศรษฐกิจก็จะดีตาม สังคมก็จะดีตามไปด้วย แต่ถ้าบรรยากาศการเมืองไม่ดี งานการก็เดินไม่ได้ทุกคนก็จะเดือดร้อน รวมทั้งพวกเราด้วย ดังนั้นต้องช่วยกัน ข่าวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร จริงหรือเท็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเราเสนอให้น้อยหน่อย ไม่เสนอในสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ มันก็จะช่วยการเมืองได้ไม่ใช่หรือ คนดีๆเราต้องการให้เข้ามาอยู่ในเมืองไทย ให้เขาเข้ามาช่วยทำงานการเมืองใช่หรือไม่ เราเห็นตั้งแต่วันแรก ที่รัฐมนตรีอย่างเช่นนายกอบศักดิ์ภูตระกูล อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คนดีคนเก่งซื่อสัตย์สุจริต เขาก็อยู่การเมืองไม่ได้ แล้วถ้าคนดีทยอยออกไปทีละคนทีละคน ใครจะทำงานให้ ใช่ไหม พวกเขาไม่ได้เดือดร้อน คนอื่นต่างหากที่จะเดือดร้อน ดังนั้นช่วยกันนะครับ ผมมองว่าทุกฝ่ายก็รู้จักกันทั้งนั้น ข่าวอะไรก็อย่าไปพูด อย่าไปถาม หยุดได้แล้ว คนดีมีเยอะในเมืองไทย และหากอยากให้เขาเข้ามา ถ้าเข้ามาได้ก็เชิญเข้ามาเลย คนที่อายุมากแล้วจะได้ถอยไป ผู้สื่อข่าวยังถามอีกว่า แต่ข่าวที่เกิดขึ้นก็มาจากบรรดานักการเมืองทั้งนั้น นายสมคิดกล่าวว่า ก็ไปถามคนที่เขาพูด ไม่ต้องมาถามตน ข่าวดีๆทำไมไม่ติดตามกัน เช่นจะมีการฟื้นฟู ขสมก.บ่ายนี้จะมีการไปดูกันว่ามีมาตรการเพิ่มเติมอะไรหรือไม่ ที่จะช่วยเหลือประชาชน ขอให้ช่วยกันคิดในสิ่งที่ดีต่อประเทศเถอะ และบ่ายนี้ตนจะไปติดตามงานเรื่องงบประมาณ เพื่อดูว่ามาตรการต่างๆ ไปถึงไหนอย่างไร และครึ่งปีหลังควรจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดในสิ่งเหล่านี้ เมื่อถามว่าที่บอกว่าคนดีมักอยู่ไม่ได้นั้น นายกรัฐมนตรีคิดเหมือนที่ท่านคิดหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่า อ้าว ก็นายกเป็นคนดีใช่หรือไม่ ท่านก็ต้องคิดเหมือนกัน และการปรับครม.ก็อยู่ที่ท่านอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามต่อว่า แสดงว่าช่วงนี้หลายคนเล่นการเมืองมากเกินไป มากกว่าทำงานใช่หรือไม่ นายสมคิดได้กล่าวว่าผมไม่ได้ว่าอย่างนั้น แต่ผมบอกว่าอยากให้ทุกคนเอาใจใส่ ตั้งใจและพูดคุยในสิ่งที่ช่วยบ้านเมืองได้ ใครมาใครไปไม่สำคัญหรอก เมื่อถามว่ามองใครไว้บ้างที่จะมาช่วยงานด้านเศรษฐกิจ นายสมคิดกล่าวว่า คนดีๆมาได้ทั้งนั้น เวลคัม เวลคัม เงินกู้ สี่แสนล้านระอุก้าวไกล จับตาเปลี่ยนขุนคลังห่วงยัดไส้งบฟื้นฟู พรรคก้าวไกลจับตาการเปลี่ยนแปลงในพรรคพลังประชารัฐกับเงินกู้ สี่แสนล้าน ฟื้นฟูวิกฤตโควิด สิบเก้า วันที่ ห้า มิถุนายน ปี หกสาม นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกระแสการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคและผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐ หลังการลาออกของกรรมการบริหารพรรค สิบแปด คน โดยระบุว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องภายในของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แต่ถ้าพิจารณาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ สาม เหตุการณ์ดังต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องช่วยกันจับตาอย่างใกล้ชิดคือ หนึ่ง การปรับครม.ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่มีบทบาทอย่างมากในพรกสามฉบับ ซึ่งมีวงเงินรวมกันสูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ในการกลั่นกรองวินิจฉัย กำหนดระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆในทางปฏิบัติ โดยวงเงินที่สูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เป็นเป้าหมายอันหอมหวน นายวิโรจน์กล่าวอีกว่า ด้วยเงื่อนเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ และปรากฏการณ์ชุลมุนเกี่ยวกับงบฟื้นฟู สี่แสนล้านบาท จึงเป็นข้อสังเกตที่ประชาชนต่างจับจ้อง และสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการวิ่งเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรค และคณะผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ และสิ่งที่ประชาชนทุกๆคนต้องร่วมกันติดตามต่อไปจากนี้ก็คือ โครงการเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาท ที่กำลังจะเกิดขึ้นเต็มไปหมดนั้นมีโครงการอะไรบ้าง เป็นโครงการที่ตรงกับความต้องการของท้องถิ่นหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่โครงการละลายงบที่เอาคำว่าสู้ภัยโควิดมาต่อท้าย เช่น เปลี่ยนหลอดไฟสู้ภัยโควิด ขุดบ่อน้ำบาดาลสู้ภัยโควิด ศาลาพักใจ สู้ภัยโควิด ขุดลอกคูคลองสู้ภัยโควิด และอีกหลายๆอย่างหรือเปล่า มีการกำหนดสเปคที่เกินจำเป็นเพื่อล็อกสเปคให้กับผู้รับเหมาหรือผู้ประกอบการรายใดหรือไม่ ราคาในการจัดซื้อจัดจ้าง และเงื่อนไขในการบริการหลังการขาย เมื่อเทียบกับราคาตลาดแล้วเป็นอย่างไร และผู้ที่ชนะการประมูลนั้นมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองคนใด นายวิโรจน์ระบุนายวิโรจน์กล่าวอีกว่าเงิน สี่แสนล้านบาทนี้ มีบางคนเคยเถียงกันว่าที่ผ่านๆมาไม่เห็นต้องมีประชาชนควักเงินไปจ่ายหนี้ให้กับรัฐบาลเลย แต่การใช้หนี้ของรัฐบาลจะต้องเบียดบังเอาเงินงบประมาณที่มาจากภาษีของประชาชน ไปจ่ายชำระหนี้และดอกเบี้ยที่เคยกู้มา ซึ่งถ้ารัฐบาลไม่ต้องนำเอาเงินไปชำระหนี้รัฐบาลก็จะมีงบประมาณที่มากขึ้นในการพัฒนาประเทศเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประชาชนคนไทยมีงบประมาณมากขึ้นที่จะนำมาอุดหนุนเพื่อปรับปรุงสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนให้ดีขึ้น สอง การพิจารณาโครงการกรอบวงเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาทที่จะเสนอเข้าครม.ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า กรอบหลักเกณฑ์ของโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาท เป็นกรอบที่กว้างมากๆและเอื้อให้ฝ่ายต่างๆจากหลายมุ้งการเมืองพยายามที่จะวิ่งเอาโครงการสัพเพเหระทั่วไปมาปัดฝุ่นยัดไส้เติมคำว่าสู้ภัยโควิดต่อท้ายที่ชื่อโครงการ แล้วเอามาของงบประมาณเพื่อนำไปแบ่งกันเป็นหัวคิว ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายมุ้งทางการเมืองวิ่งเต้นแย่งงบ วิ่งกันล็อกสเปคกันให้วุ่นประกอบกับการที่มีข่าวที่ลือกันในสภาว่ามีการฮั้วกันเพื่อปิดปากสสโดยมีการกันงบประมาณไว้ให้กับสสคนละ แปดสิบ ล้านบาท โดยจะฝากงบประมาณเอาไว้ที่งบจังหวัด แล้วให้สสวิ่งเข้าไปชี้ เข้าไปล็อกสเปค ว่าจะทำโครงการอะไร ให้ผู้รับเหมาคนไหนเป็นคนทำ ซึ่งสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นค่าหัวคิว และเงินทอนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมา นายวิโรจน์ระบุ ดังนั้นภาระของการใช้หนี้ก้อนหนี้ของประชาชนคนไทยก็คือ การต้องยอมให้ประเทศชาติล้าหลัง ต้องพัฒนาได้ล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น ต้องยอมให้ลูกหลานของเรา ต้องทนกับสภาพความเป็นอยู่ที่มันควรจะดีกว่านี้ได้ไปอีกนับสิบสิบปี นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ประชาชนคนไทยทุกคนต้องร่วมกันตั้งข้อสังเกตและติดตามกำกับเรื่องราวทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินกู้ก้อนมหาศาลในครั้งนี้ปิยบุตรชี้รัฐธรรมนูญ หกสิบ คือระเบิดเวลาซัดสวยิ่งกว่าสภาผัวเมีย อวยรัฐบาลออกนอกหน้า เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาคารไทยซัมมิต นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าให้สัมภาษณ์ถึงการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมีการตั้งคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรจนถึงตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ว่าอย่างที่เราทราบกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกออกแบบมาให้แก้ไขได้ยากมาก ในทางปฏิบัติอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่หากเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วไม่ทำอะไรเลย ก็คงจะไม่ถูกต้องนัก ดังนั้นการตั้งกมธ.วิสามัญจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่ผ่านมาอาจจะติดปัญหาจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การทำงานล่าช้าออกไป แต่ตนคิดว่าหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรให้ขยายเวลาการทำงานออกไปอีก เก้าสิบ วัน ก็คงจะทำงานกันมากขึ้น ในส่วนของตนและสมาชิกกมธ.สมัยที่เป็นสัดส่วนของพรรคอนาคตใหม่ หก คน ก็ตั้งใจที่จะเขียนข้อเสนอทั้งหมดที่เคยพูดในที่ประชุม ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผย โดยจะรวบรวมเขียนออกมาเป็นเอกสารชุดหนึ่งที่แจกแจงว่าเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นใดบ้าง ในท้ายที่สุดจะแก้ไขสำเร็จหรือไม่ ตนเชื่อว่าจะสำเร็จได้ ต้องอาศัยพลังทางสังคมจากทุกกลุ่มทุกฝ่ายร่วมกันกดดัน โดยเฉพาะการเข้าไปกดดันที่สวเมื่อถามว่าจะประเมินการทำงานตลอดหนึ่งปีของสวอย่างไรบ้าง นายปิยบุตรกล่าวว่า ตนคิดว่าเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นที่ประจักษ์พยานที่ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะพี่น้องประชาชนได้เห็นกับตาตัวเองแล้วว่า สว สองร้อยห้าสิบ คนถูกสร้างมาเพื่ออะไร และหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีก็ยิ่งเห็นชัดว่าสวทำงานอย่างไร ได้เข้าร่วมลงมติกี่ครั้ง หรือขาดประชุมกี่ครั้ง ซึ่งการลงมติแต่ละครั้งก็ไม่เคยจะมีเสียงแตก คือชนะกันศูนย์หมด ผมคิดว่าสวตามบทเฉพาะกาลทำให้ข้ออ้างและเหตุผลทั้งหมดของการมีสวในประเทศไทยหายไปหมดเลย สมัยก่อนเรามักจะถกเถียงกันว่าสวมีไว้ทำไม ควรจะมาจากการแต่งตั้งหรือเลือกตั้ง และก็มักจะกล่าวอ้างกันว่าหากสวมาจากการเลือกตั้ง ก็จะได้สภาผัวสภาเมีย สภาพี่สภาน้อง แต่วันนี้สวสองร้อยห้าสิบคนก็ทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเป็นยิ่งกว่าสภาผัวสภาเมีย มันคือสภาเครือข่ายอำนาจของคณะรัฐประหาร เพราะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลเลย หนำซ้ำบางคนก็อวยรัฐบาลจนออกนอกหน้า นายปิยบุตรกล่าว เมื่อถามว่าปรากฏการณ์ความขัดแย้งและการแข่งแย่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองและการวิ่งเต้นเพื่อให้เกิดการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.นายปิยบุตรกล่าวว่าความจริงตนรณรงค์เรื่องนี้ตั้งแต่ออกเสียงประชามติแล้ว เพราะเรามองว่าหากปล่อยรัฐธรรมนูญนี้ออกไป มันจะดึงบ้านเมืองและการเมืองไทยถอยหลังกลับไปเหมือนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่เรียกว่าสมัยประชาธิปไตยครึ่งใบที่มีการเลือกตั้งเป็นเหมือนพิธีกรรม โดยในท้ายที่สุดรัฐธรรมนูญจะสร้างปัญหาต่างๆตามมาเช่นวันแรกที่เรามีรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำที่ก่อให้เกิดการจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์จนมีการตั้งรัฐบาลแบบสหพรรค โหวตแต่ละครั้งก็ต้องลุ้นกันทุกครั้งนำมาซึ่งการซื้อขายงูเห่า แจกกล้วยและการยุบพรรค รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด ผมจึงอยากเชิญทุกสถาบันการเมืองและนักการเมืองทั้งหลายมาช่วยกันถอดสลักระเบิดลูกนี้ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เราก็มีรัฐธรรมนูญลักษณะนี้ที่วางการสืบทอดอำนาจของรสช.วันนั้นเราไม่ร่วมกันถอดสลักระเบิด สุดท้ายเกิดพฤษภาสามห้า จนมีประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมาก ครั้งนี้เรายังมีโอกาสอยู่ จึงอยากจะเชิญมาร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้กัน นายปิยบุตรกล่าว